กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแข่งขัน PKทีม ทั้งในเรื่องของการรับป้าย หรือจะเป็นในเรื่องของการคำนวณคะแนน เรามาเริ่มที่สำหรับใครที่อยากจะได้ป้ายนำหน้าชื่อนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแข่งขัน PKทีมแล้ว เราสามารถเลือกที่จะไปเปย์ให้กับทีมที่เราชื่นชอบ หรือไปเปย์ให้กับทีมที่เราชื่นชอบป้ายนั้นๆนะคะ ในกรณีที่เปย์เนี่ย เราจะต้องเปย์ค่านิยมหรือว่าไก่ให้กับ สี่ คนในทีมเท่านั้นนะคะ กรณีที่บุคคลอื่นมีป้ายทีม สมมุติอย่างทีมพี่เนี่ย ชื่อทีมว่าเนม แต่มีคนอื่นมาเปย์แล้วก็ได้ป้ายนำหน้าชื่อเหมือนกัน แต่ถ้าเราไปเห็นคนอื่นใช้ป้ายนี้ เราจะไปเปย์คนอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเปย์ให้แค่ สี่ คนในทีมนี้เท่านั้น จะเปย์ให้ใครก็ได้แบบเฉลี่ย หรือเปย์ให้คนใดคนหนึ่งก็ได้ ครบ ห้าหมื่น แต้มนะคะ ก็จะได้รับป้ายทันทีเลย เมื่อได้รับป้ายมาแล้วนะคะ เขาก็จะเด้งเข้าสู่ ไอ ดี ของเราแบบอัตโนมัติ ให้เข้าไปตั้งค่าที่ข้อมูลส่วนตัวของเรา จะมีตัว T อยู่นะคะ จะอยู่ใต้ของกรอบรูป เราสามารถเปย์กี่ทีมกี่ป้ายก็ได้นะคะ ไม่จำกัดจำนวน และป้ายที่เราจะได้รับเนี่ย จะเป็นป้ายที่ทำการแข่งณรอบปัจจุบันเท่านั้นนะคะ สำหรับป้ายที่มีสีอื่นๆ หรือว่าเป็นป้ายอื่นๆเนี่ย เราไม่สามารถรับได้แล้วนะคะป้ายทุกอันที่เราไปเปย์มานะคะ จะเป็นแบบถาวร ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถทำการแก้ไขในส่วนของอักษรใดๆได้ คนที่ทำการแก้ไขได้จะเป็นแค่หัวหน้าทีมนั้นๆที่เราไปเปย์เท่านั้นนะคะ เหมือนกับทางป้ายของฉลามที่ตอนนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนชื่อไป เนื่องจากว่าทางฝั่งของหัวหน้าทีมฉลามนะคะ เขาได้มีการเปลี่ยนมือ ตอนนี้เป็นคนต่างชาติเนาะ เป็นเจ้าของ ไอ ดี ซึ่งเขาก็ได้ทำการเปลี่ยน แล้วก็เลยฉลามเนี่ยหายไป กลายเป็นอาแปะนะคะ อันนี้เราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ เราก็ไม่ทราบเนาะว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเลิกเล่นไปนะคะซึ่งณรอบปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็ตั้งทีมใหม่เนาะ ให้น้องกล้วยแมนเป็นหัวหน้าทีมนะคะ น้องก็รับปากแล้วว่า เอ่อ จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อโดนแฮ็กเท่านั้นนะคะ <laughs> โอเค ก็ยังไงขอฝากทีมเนมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็แข่งขันรอบที่สองแล้ว สามารถเปย์ใครก็ได้นะคะในทีม หรือถ้าขี้เกียจค้นหาชื่อหรือว่าเลข ไอ ดี อย่างเงี้ย พิมพ์ชื่อพี่ก็ได้นะ ง่ายสุดละ ไอ้ตุดซ่านะคะ ไม่ต้องเป็นเพื่อนก็สามารถกดส่งค่านิยมได้เหมือนกันนะคะ มีอย่างเดียวเลยแค่ครบ ห้าหมื่น แต้มนะคะ ก็จะได้รับทันที และที่สำคัญจะต้องส่งในช่วงของการจับคู่การแข่งเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนทยอยเปย์มาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของป้ายชื่อก็จะอยู่นำหน้าชื่อแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เต็มไปหมดเลยนะคะในรายชื่อเพื่อน แล้วก็รวมไปถึงเวลารวมทีมหน้าล็อบบี้ก็ขึ้น เวลาเล่นในเกมตอนสรุปคะแนนนะคะ ก็ขึ้นสวยๆแบบนี้เลย และถ้าใครขี้เกียจค้นหาชื่อค้นหาเลข ไอ ดี จริงๆนะคะ ให้ปัดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราจะมีรูปไฟอยู่ตรงมุมขวาล่างนะคะ เลื่อนลงไปเลย จะมีคำว่ารางวัล แล้วก็อันดับซีซั่น เลือกหาได้เลยตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นติดท็อปบนเนาะ หนึ่งถึงร้อยนะคะ เราก็เลื่อนหาในส่วนของป้ายนำหน้าชื่อว่าเราชอบชื่นชอบป้ายไหน ก่อนจะเปย์นะคะ ก็ดูดีๆนะ ตอนนี้ทีมของเราอยู่อันดับที่ หกสิบเอ็ด นะคะ มีน้องกล้วยแมนเป็นหัวหน้าทีม เราก็จิ้มเข้าไป กรณีที่จะเปย์ป้ายทีมนี้เนาะ ก็กดเข้าไปแล้วนะคะ หากต้องการที่จะเปย์คนอื่นนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่รูปไฟ แล้วก็เลื่อนลงที่ท้าดวลนะคะ รวมทีม ก็จะครบทั้งสี่คน ก่อนเปย์นะคะ ก็จะมีขึ้นแบบนี้เลย จะมีแถบเมนูขึ้นมานะคะ ให้เราสังเกตป้ายนะคะ ว่าเป็นป้ายที่เราจะเอาไหม เลเวลป้ายตอนนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็คะแนนที่เราส่งไป อย่างพี่ส่งไก่ไปนะคะ ก็จะขึ้นมาละสิบแต้ม อันนี้แหละก็จะบ่งบอกว่าเราส่งไปแล้วทั้งหมดกี่แต้มนะคะ ถ้าให้แนะนำนะคะ แบบประหยัดเลยก็ส่งให้ทุกคนทั้งสี่คนในทีมนะคะ ทุกวันแบบไก่ฟรี ไก่เหรียญเงิน แล้วก็ไก่เหรียญเกมนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกไก่ที่มีแต้มขึ้นมานะคะ ก็สามารถกดเลือกซื้อได้ หรือว่าอันที่มีอยู่แล้วเราก็กดส่งได้เลย หรืออีกทางหนึ่งก็คือสามารถกดซื้อได้ในร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะคะ มีขายแบบลดราคา ห้าหมื่น แต้มเนี่ยจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี นะคะ หรือจะเป็นไก่ที่เราไปสุ่มตามวงล้อต่างๆนะคะ เราก็เอามาส่งให้กับทีมนั้นๆได้เหมือนกัน และนี่คือโฉมหน้าทีมใหม่ของพี่นะคะ ทีมเนม มีน้องกล้วยแมนเป็นหัวหน้าทีมเนาะ มีพี่นะคะ ไอ้ตุดซ่า มีพี่นกนะคะ แล้วก็ซอคิว หรือว่าน้องคิวนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทาง TikTok เนาะ สี่คนนี้นะคะ ไอ ดี ใครก็ได้นะ แต่จะต้องส่งในช่วงของเวลาการจับคู่การแข่งเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการแข่งนะคะ ก็สามารถเปย์ในช่วงไหนก็ได้ตามเวลาตามนี้เลยนะ สิ้นสุดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ในวันที่ สาม เดือนหน้าเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ หรือก่อนเปย์ก็ดูให้ดีเนาะว่ามันมีแถบเมนูป้ายหรือเปล่านะคะมาสรุปในเรื่องของการรับป้าย คนที่จะได้รับป้ายนะคะ ต้องเป็นคนที่เปย์เองเท่านั้น จะมีทีมหรือไม่มีทีมเองก็ได้นะคะ จะเปย์กี่ทีมกี่ป้ายก็ได้ แค่ ห้าหมื่น แต้ม ในช่วงของเวลาจับคู่การแข่งขันนะคะ ก็จะได้รับป้ายถาวรทันที อยากได้ป้ายไหนต้องไปให้กับทีมเป็นเจ้าของเท่านั้น สี่ คนในทีมจะเปย์แบบเฉลี่ยหรือคนใดคนหนึ่งในทีมก็ได้นะคะ เปย์แค่ ห้าหมื่น แต้มคือจบนะคะ เราส่งตอนเลเวลหนึ่งเราก็จะได้เลเวลหนึ่ง แต่เลเวลจะมีการลิงก์กันกับทางทีมเจ้าของป้าย ถ้าเจ้าของป้ายนะคะ เขาทำการแข่งแล้วก็มีการอัพเลเวล สอง สาม สี่ เราก็จะมีการอัพเลเวลตามเหมือนกัน ป้ายที่เราไปเปย์มานะคะ ไม่สามารถทำการแก้ไขตัวอักษรได้ ยกเว้นหัวหน้าทีมของป้ายนั้นๆจะทำการแก้ไขชื่อในการแข่งครั้งต่อไปเลย ก็คืออีกประมาณ สอง เดือนนู่นนะคะ ถึงจะทำการแก้ไขชื่อได้อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากการแข่งขัน พี เค นะคะ จะมีเดี่ยวกับทีมสลับกันไปมานะคะ อย่างละ หนึ่ง เดือน ก็ประมาณนี้ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับป้ายชื่อนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามได้ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของการแข่งขัน การแข่งขัน พี เค ทีมจะต้องรวบรวมสมาชิกทั้งหมด สี่ คน แต่ละคนนะคะ ก็จะต้องมีเลเวลสองขึ้นไป มีคะแนนความนิยมนะคะ หรือว่าแต้มไก่อยู่ที่เลเวลสามนะคะ คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต้มขึ้นไป ก็ดูได้จากที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ค่านิยมของเรานะคะ เนื่องจากตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการแข่งขันอยู่นะคะ รอบที่สองแล้ว ถ้าเราลงทะเบียนตอนนี้เนี่ย เราก็ยังทันอยู่นะคะ เราสามารถลงทะเบียนตอนไหนก็ได้ แค่ก่อนรอบที่แปดของการแข่งขัน พี เค ทีมเนาะ เมื่อรวบรวมทีมเสร็จตั้งชื่อทีมเสร็จก็กดลงทะเบียนได้เลยนะคะ เราก็จะได้รับป้ายเลเวลหนึ่งทันที ถ้าหากอยากได้เลเวลอื่นด้วยก็เป็นในเรื่องของการคำนวณคะแนนนะคะ เดี๋ยวพี่จะสอนคำนวณอีกทีหนึ่ง เมื่อเรากดลงทะเบียนแล้วนะคะ เรายังจะไม่ได้จับคู่การแข่งต้องรออีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นรอบที่สามนะคะ ก็ของรางวัลมีตั้งแต่ พี เค หนึ่ง จนถึง พี เค เจ็ด ป้ายเลเวลสุดท้ายจะอยู่ที่ พี เค เจ็ด เลย ใช้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ แต้ม จริงๆพี่อยากให้เราเนี่ยกดลงทะเบียนไปเถอะ จะแข่งไม่แข่งยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้แค่ พี เค หนึ่ง พี เค สอง ก็โอเคแล้วนะ เพราะว่ามันจะมีในรางวัลในส่วนของเหรียญความนิยมนะคะ เราสามารถนำไปแลกของในร้านค้ากิจกรรมได้ ซึ่งจะมีทั้งกรอบรูปสวยๆ มีบัตรข้อมูลนะคะ รวมไปถึงฟองอากาศน่ารักน่ารักก็มี แล้วก็เอฟเฟกต์ชื่อก็มีด้วย เออ บางคนก็คือกดลงทะเบียนไปงั้นๆแหละ แข่งไม่แข่งก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ก่อนจะเข้าสู่การคำนวณคะแนนนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยเนาะว่าทำไมหลายๆคนเลือกที่จะเปย์ ห้าหมื่น แต้ม แทนที่จะไปแข่งเอง เนื่องจากว่าการเปย์คนอื่นหรือว่าเปย์ทีมอื่นเนี่ยจะเสียแค่ ห้าหมื่น แต่ถ้าลงแข่งเองก็จะเสียค่อนข้างเยอะ เพราะว่าการแข่งขัน พี เค ทีมนั้นต้องใช้แต้มค่อนข้างสูง แล้วเราก็ไม่สามารถเดาในส่วนของคู่ต่อสู้ได้เลยนะคะว่าคู่ต่อสู้นั้นเขาคิดอะไรอยู่ เขาจะเปย์ไหม เขาจะแข่งไหม แต่ส่วนมากหลังๆมาเนี่ยเราจะเจอแต่ พี เค ศูนย์นะ เจอแต่ทีมไม่สู้หรือว่าไม่ค่อยสู้ก็มีนะคะ แต่ถ้าเจอ พี เค ศูนย์เนี่ยก็ดีไป โอเค มาในเรื่องของการคำนวณ ในการแข่งขันนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด รอบ ในแต่ละรอบนะคะ ก็จะมีการแรนดอมหรือว่าการสุ่มทีมให้มาจับคู่กันแข่งกัน ก็จะแข่งกันด้วยทั้งหมด สี่ คู่นะคะ การนับแพ้ชนะเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่า สาม ใน สี่ หรือว่าทั้ง สี่ คนนะคะในทีมมีคะแนนสูงกว่าฝั่งตรงข้าม หรือจะเป็นการเสมอ สองสอง นะคะ ก็จะอิงการนับคะแนนรวม คะแนนทีมไหนที่มีคะแนนรวมสูงกว่าทีมนั้นก็จะชนะไป ยกตัวอย่างนะคะ ทีม A กับ B จับคู่กันแข่งขันกัน ทั้งสองทีมเนี่ยก็มีผู้เล่นทั้งสองคนที่คะแนนสูงกว่าอีกทีมหนึ่งก็คือเสมอกันเนาะ เราก็จะมาดูในทางด้านของคะแนนรวม ทีม A คะแนนรวมอยู่ที่ สี่แสน คะแนนนะคะ ส่วนทีม B คะแนนรวมอยู่ที่ สองแสน คะแนน อันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูคะแนนนะคะ ข้างหน้าจะเป็นสกอร์คะแนนของค่านิยมนะคะ ส่วนข้างหลังจะเป็นคะแนนที่เราเอามาคำนวณกันในการไต่อันดับ พี เค นะคะ อย่างของทีม A สี่แสน นะคะ จะได้คะแนนเต็มเลยบวก ยี่สิบแปด เนื่องจากว่าคะแนนสูงกว่าทีม B เนาะ จะเป็นทีมที่ชนะ แล้วก็บวกกับอีก สิบสอง คะแนนนะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของทีม B ที่เราขโมยมา ส่วนทีม B นั้นก็จะได้รับคะแนนเพียง สิบสอง คะแนน ก็คือคะแนนครึ่งเดียวที่เหลือนะคะ เพราะว่าเป็นทีมแพ้นั่นเองดังนั้นในการแข่งรอบนี้ทีม A ชนะนะคะ จะได้คะแนนรวมอยู่ที่ สามสิบแปด คะแนน ดังนั้นหากว่าเราเนี่ยต้องการจะแข่งขันจริงๆนะคะ ก็ขอแนะนำให้แข่งขันชนะนะคะ อย่างน้อยเนี่ย หก รอบขึ้นไปเลย แล้วก็จะต้องสะสมคะแนนในแต่ละรอบนะคะ ต้องคะแนน สามสิบ อัพ คะแนนฝั่งเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน แล้วก็หากเจอ พี เค ศูนย์ ฝั่งตรงข้ามที่เขาไม่แข่ง เราก็จะต้องไปเปย์คะแนนให้ฝั่งตรงข้ามประมาณ สี่หมื่นแปดพัน หรือ ห้าหมื่น คะแนนประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ประหยัดลงมานิดนึง ซึ่งทั้ง สี่ คนในทีมจะต้องช่วยกันนะคะ จะต้องช่วยกันแชร์ค่านิยมในการช่วยเหลือกัน หากว่าในทีมของเราเนี่ยไม่มีการเปย์จากผู้เล่นอื่นอะไรประมาณนี้ ก็ลองไปคำนวณดีๆนะคะ ว่าตอนนี้เรายังจะสามารถแข่งขันแล้วก็รวบรวมทันไหม หรือว่าเพื่อนเราจะช่วยกันไหม แต่ส่วนมากอะรวมทีมกันไปแล้วก็ไม่ค่อยแข่งกันเท่าไหร่ หรือจะเอาแข่งกันแค่ พี เค สาม อะไรอย่างเงี้ย เอาท่าน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ ก็ลองไปคำนวณกันดีๆเนาะ หลังจากฟังคลิปนี้จบไปแล้วใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาที หากมีอะไรสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย